ธุรกรรมให้กับทนายความคนดัง
อืม
ถ้าทนายความคนดังมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์หรือมีส่วนเกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องกับไอ้คดีที่ว่ากันอยู่เนี่ยนะครับไอ้คนคนนี้อาจมีส่วนเส้นเงินไปแต่ไง
อืม อืม อืม
นะครับ
เราพอจะมีหลักฐานอะไรที่คิดว่าบุคคลคนนี้เกี่ยวข้องด้วยไหมครับ
อันนี้ส่วนไหนครับเว็บหรือว่าในส่วน
เว็บพนันแล้วก็ดูแลเรื่องธุรการอะไร
ผมเชื่อคนเอางี้ผมไม่รู้นะครับว่าทนายความคนดังมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์หรือไม่ผมไม่ได้บอกว่าทนายความคนดังจับผิดในข้อหาที่ว่ากันอยู่เนี่ยนะแต่ว่าผมเชื่อคนคนนี้คืออู่ข้าวอู่น้ำคนที่ซับเรื่องเงินไว้คนที่เก็บเป็นอู่นะครับเป็นคลังเลยนะครับ
ออนไลน์นี่ครับ
แล้วมีหลักฐานอะไรสนับสนุนทนายที่จะให้ตำรวจเนี่ยเขามีมูลที่จะไปตรวจสอบบ้างคะ
ของทนายความคนดัง เขาทำธุรกรรมการเงินไม่ว่าจะในส่วนของ สำนักงานกฎหมายหรือในส่วนอื่นๆเอางี้นะครับผมพูดอย่างนี้เลยนะ จำคดีสองบิ๊กตำรวจได้ไหม
ค่ะ
ทนายความคนดังอ้างแหล่งข่าวใช่ไหมอ้างพยานหลักฐานแล้วก็เที่ยวหิ้วไปตรงนั้นตรงนี้เนี่ย ความจริงเนี่ยนะผมต้องขออนุญาตแหล่งข่าวนี่แหละนะครับ ผมให้ดูอะไรสักอย่างว่าเขาทำอะไรกันอยู่เขาบิดเบี้ยวกระบวนการยุติธรรมอย่างไรทนายความคนดังคนนี้นะครับทำให้ไอ้ระบบ ยุติธรรมหรือระบบของตำรวจเนี่ยมันยุ่งเหยิงแค่ไหนอย่างไรเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวผมนำเสนอต่อสื่อมวลชนแต่ว่า วันนี้นะครับนี่คือคนที่ทนายตั้ม
เกี่ยวข้องกับที่จะให้ตำรวจเขาตรวจสอบญาติของทนายคนดัง
เขาชี้ช่องให้ผม
พยานคนนี้คือคนที่ชี้ช่องให้
ชี้ช่องให้
อืม
แล้วเขาบอกว่ายังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
พยานคนนี้เขาให้ข้อมูลกับที่ทนายอั๋นว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็บอกว่าคนนี้ทำธุรกรรมแทนทนายความคนดังทำธุรกรรมทั้งในส่วนผมไม่ได้บอกว่าจะเป็นสีเทาอะไรเนี่ยแต่ว่าน่าจะทำทั้งหมดเนี่ย
อืม อืมอืม อืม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 
นะครับ
แล้วมีหลักฐานอะไรพวกเอกสารอะไรที่ ญาติคนนี้เขาเป็นคนลงนามให้แทนทนายคนดังไหม
คือบรรยากาศเราจำได้ใช่ไหมว่าเรื่องของสองบิ๊กตำรวจมันสู้กันยาว ถูกไหมฮะมันไปหลายที่แน่นอนที่สุดแล้วครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องถูกไหมอาจจะมีการ support เรื่องสตุ้งสตางค์ นะครับมีการโอนมีการอะไรเนี่ยนะครับ ก็ต้องย่อมที่จะต้องโอนเงิน ไม่โอนโดยตรงสองครั้งสองครั้งครับ
อะไรคนดังเนี่ย สองครั้งตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ครั้งแรก มีนา66เรื่องไม่คืบหน้าเพราะว่าอะไรครับเพราะกระบวนการในสภาทนายความเขาจะต้องนัดพร้อมนัดคู่ความหมายถึงว่าผมกับทนายความคนดังมาเผชิญหน้ากันเอาพยานมาว่ากันต่อหน้าสภาทนายความคณะกรรมการมารยาท แต่มันไปติดอยู่ตรงที่ว่าทนายความคนดังอาจจะไม่ค่อยพร้อมที่จะมาคดีก็เลยยืด ครั้งที่สองเนี่ยนะครับเร็วๆนี้ที่ผมไปและผมจะบอกอะไรให้นะครับตามธรรมดานะผมไม่ได้ไปลวงลูกอะไรเขานะตามธรรมดาล่ะครับเพราะผมไปยื่นสองครั้งแล้ว ก็ย่อมจะต้องมีการติดต่อตามทวงถามอย่างใกล้ชิด
เปรี้ยวลมครับ
เดือนนี้เดือนพฤศ
ใครเป็นประธานาธิบดี